ยอดเงินโจทย์ก็ให้มาอีกก็ลอกโจทย์มาอีก แล้วตรงนี้ค่ะ ตรงนี้โจทย์ไม่ได้ให้มาสมมุติขึ้นเอง
ต้องสมมุติขึ้นมาให้มันสมบูรณ์
ตรงนี้แหละสมมุติขึ้นมาให้กระดาษทำการของเรามันสมบูรณ์ว่าเราได้ตรวจอะไรบ้างเจี๊ยบก็เลยว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเงินฝากระหว่างทางตรงนี้มันมีอยู่จริงไหม เราเลยไปตรวจรายการหลังวันสิ้นงวดโดยตรวจกับใบแจ้งยอดธนาคารภายหลังวันสิ้นงวดค่ะว่าเงิน 560,000 กับ 447,000 ตัวนี้ มันขึ้นเงินวันที่เท่าไหร่
คือ
ธนาคารเอาเงินเข้าให้เราวันที่เท่าไหร่
ถ้ามันเป็นเงินฝากระหว่างทางคุณต้องรู้เลยว่ามันจะมีขึ้นให้ในเดือนถัดไป
แน่ๆ
แน่ๆอย่าง 100% เลยมันเราเอาฝากเข้าเดือนนี้แต่มันจะไม่เข้าธนาคารไม่เข้าเพราะเราไปฝากในช่วงตอนเย็นนะเขาจะเข้าให้ในเดือนถัดไปดังนั้นเงินมันต้องเข้าในเดือนถัดไปเดือนถัดไปของธันวา
ค่ะ
X6 ก็คือ1มกราคม
X7
X7
เจ๊ก็เลยสมมุติเลยค่ะว่าใบแรกฝากวันที่เช็ควันที่29ธันวา ใบแจ้งยอดธนาคารว่าเอาเงินเข้าแล้วเนี่ยวันที่3มกราคม X7 เจ๊ก็ใส่ตรงนี้เข้าไปเองสมมุติขึ้นมาเอง
สมมุติ
แล้วก็ยอดเงิน 447,000 นะฮะก็สมมุติว่าเข้าวันที่2มกราคม
400,000
X7 เหมือนกัน
ครับ
เจี๊ยบก็เลยทำเครื่องหมายการตรวจสอบมา S ดอลลาร์ ดูความหมายเลยค่ะ
เครื่องหมาย S ดอลลาร์ของคุณเนี่ยนะ
S ดอลลาร์ก็คือการตรวจกับใบแจ้งยอดบัญชีเงินฝากธนาคาร
เพราะจะรู้ได้ไงว่าเงินมีการเข้าก็ต้องตรวจกับไอ้ตัว S ดอลลาร์ของคุณคุณใส่ว่าอะไร นี่ไง
ตรวจสอบรายการหลังวันสิ้นงวดกับใบแจ้งยอดบัญชีเงินฝากธนาคารจนถึงวันที่15กุมภา
ถึง15 กุมภาเลยนะ
ถึง15กุมภาเลย
ทำไมไปไกลจัง
อะไรนะคะอาจารย์
ทำไมไปไกลจังอ่ะจริงๆอ๋อคุณเข้าไปตรวจเขาเนี่ย1
ก็ตอนนั้นเรายืนอยู่ในเดือนกุมภาไงคะ
กุมภา
ค่ะ
คุณก็เอาเนี่ยยังไงจริงๆแล้วมันเข้าตั้งแต่ต้นมกราแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ณตอนนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอก
ก็ไม่ผิดก็เพราะว่าเรายืนอยู่ณเดือนนี้เรายืนอยู่ณเดือนกุมภามีนาอยู่แล้วเราตรวจสอบอ่ะเราก็ดูใบแจ้งยอดภายหลังวันสิ้นงวดเลยตั้งแต่วันที่1มกราคมปี X7 เนี่ยจนถึงปัจจุบันที่เรายืนอยู่เราก็ตรวจทั้งหมดเลยว่ามีเงินยอดนี้เข้าไหมซึ่งมันก็เข้าต้นปี ค่ะ
อันนี้ก็อธิบายความหมายละอธิบายไปแล้วนะนี่เครื่องหมายการตรวจสอบอธิบาย2ตัวแล้ว
ค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะว่าเงินเข้า2รายการละ
ต้องยกตัวอย่างให้มันสมบูรณ์นะต่อไปฮะ
ค่ะเสร็จแล้วจะก็เอาตัวเลข2ตัวนี้รวมกันนะฮะก็มาเป็นตรงนี้
แล้วไงต่อ
1,007,620 บาท